สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับวันนี้ครับลูกค้าผมพามาชมเป็นบาร์เหล้านะครับไม้สักทั้งตัวแท้ๆนะครับแล้วก็รูปแบบเรียบทันสมัยนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับเอาใจคนรุ่นใหม่นะครับที่เขาเรียกว่าไม่ชอบทำความสะอาดหรือว่าซอกซอยเยอะนะครับอมฝุ่นเดี๋ยวรูปแบบวันนี้ครับผมพามาชมเนี่ยเป็นรูปแบบเรียบเลยนะครับทำความสะอาดง่ายมากนะครับแล้วก็แบ่งเป็น2ตอนนะตัวนี้ยาว2เมตรสูง2เมตร18กั้นห้องกั้นเขาเรียกว่าพื้นที่ได้เลยนะครับท่านใดที่เป็นห้องโถงใหญ่ๆนะครับอยากจะกั้นดูให้แบบว่ามีอะไรหน่อยนะครับเป็นสัดส่วนหน่อยตัวนี้ผมแนะนำเลยเป็นบาร์นะครับน่าใช้มากนะครับลูกค้านิยมกันเยอะมากเลย แล้วก็รูปทรงเรียบๆทำความสะอาดง่ายไม่ดูทึบไปนะครับดูโปร่งๆกำลังดีกั้น บ้านหรือว่ากั้นห้องเนี่ยเหมาะมากเลยนะครับด้านบนนะครับเป็นบานเปิดนะครับ2ช่องนะครับ2บาน2บานตรงนี้นะครับเปิดออกมาก็วางของโชว์ด้านในได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ขนาดกันก่อนดีกว่านะครับด้านหน้าเนี่ยโค้งนะครับ ความลึกก่อนเลยคุณลูกค้าหน้าถึงหลังลึกอยู่ที่59เซนติเมตรนะครับความยาวจากหัวสุดไปยันริมนู้นนะครับอยู่ที่2เมตรครับความสูงก็จากด้านบนถึงพื้นล่างนะครับอยู่ที่2เมตร18เซนติเมตรแต่จะแบ่งเป็น2ตอนนะครับโดยที่ตอนบนเนี่ยครับ1ชิ้นนะครับตัวนี้เป็น1ชิ้นแล้วก็ตัวล่างอีก1ชิ้นครับเป็น2ชิ้น2ตอน turn กันนะครับตัวจุด turn นี่นะครับคุณลูกค้าถ้าไม่สังเกตจริงๆก็คือจะไม่รู้เลยว่าเป็น2ตอนคือนะครับเนี่ยชิ้นบนนะครับอันนี้ชิ้นล่างนะครับชิ้นล่างก็จะเป็นไม้วิ่งเต็มนะครับไม่เป็นโปร่งนะครับก็คือไม้เต็มแล้วก็ turn เต็มนะครับรับประกันความแข็งแรงแล้วก็การใช้งานเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยครับคุณลูกค้าในเรื่องของความแข็งแรงนะครับผมการันตีแล้วก็ไม้สักแท้ทั้งตัวย้ำกันอีกครั้งนะครับเนี่ยครับไม้สักแท้ทั้งตัวดูสิครับคุณลูกค้าดูงานนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นงานไม้สักเกรดสวยเลยนะครับเกรด A เลยเนี่ยครับ สวยมากด้านล่างฝั่งนี้จะเป็นบานทึบตายตัวนะครับเปิดไม่ได้นะเปิดได้จะฝั่งในนะครับฝั่งที่คนที่ยืนในบาร์คือเปิดเรียงของวางของข้างบนก็เป็นฟักตายตัวเลยนะครับช่องตายตัวกระจกโปร่งโล่งงานสวยมากคุณลูกค้าตัวนี้ครับแนะนำเลยท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับตู้บาร์นะครับกั้นห้องกั้นบ้านสวยๆนะครับให้ดูมีอะไรหน่อยแล้วก็ตรงนี้มีที่แขวนนะครับในเรื่องของแก้วให้ด้วยนะครับที่แขวนแก้ววันนี้ผมก็จัดโชว์เป็นแก้วมาแขวนให้ดูนะครับนี่ครับเป็น2แถวนะครับแถวหน้าแถวหลังนะครับ2แถวตรงนี้ก็จะเป็นเก็บนะครับท่านใดมีสุราเยอะๆนะครับเนาะก็เปิดโชว์ได้เลยนะครับเหมาะมากท่านใดที่ชอบสะสมนะครับในเรื่องของสุรานะครับสวยงามเลยด้านล่างก็เป็นบานเปิดนะครับแบบนี้เลยขออนุญาตนะครับย้อนแสงนิดนึงครับลูกค้าครับเนี่ยครับอันนี้บรรยากาศหน้าร้านเลยนะครับถ่ายกันแบบเรียลไทม์ราคาตัวนี้นะครับบาร์ชุดนี้อยู่ที่ 38,900 บาทครับคุณลูกค้าไม้สักแท้ทั้งตัวการันตี 100% งานเกรดไม้สักเกรดสวยท่านใดที่ชอบนะครับแวะมาชมสินค้าหน้าร้านผมได้ ก่อนเลยนะเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับมาดูความสวยความงามความเนียนของไม้ก่อนนะครับในเรื่องของราคาเนี่ยคุ้มค่ากับราคาแน่นอนครับสโลแกนเราครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้แท้คุณภาพดีราคาถูกใจครับไม่ต้องกลัวเลยผมการันตีว่าคุณลูกค้าเสียเงินซื้อของกับร้านเราเนี่ยได้คุณภาพงานไม้ที่ดีแน่นอนท่านใดไม่เชื่อไม่พอใจก็มาชมที่ร้านก่อนได้เลยครับผมยินดีให้บริการเลยเขาเรียกว่ามาชมมาคุยกันได้เลยคุณลูกค้ายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับท่านใดผ่านมาอยุธยาแวะมาเที่ยวได้เลยครับจันทร์ถึงอาทิตย์ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ มาเที่ยวมาชมนะครับแวะมาเข้าห้องน้ำดื่มน้ำเย็นๆครับเดินชมเที่ยวชมเฟอร์นิเจอร์ไม้สักให้สบายใจสบายเลยนะครับเนี่ยครับร้านเราของสินค้ามากมายหลายกว่าร้อยรายการคุณลูกค้ามีครบหมดทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านที่เป็นไม้สักนะครับมาได้เลยรับประกันไม่ผิดหวังครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยา ท่านใดอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลก็มาเที่ยวมาชมกันได้ครับเปิดทุกวันครับ ร้านก็อยู่ติดถนนเลยครับเนี่ยครับ347ปทุมบางปะหันนะครับก็มาง่ายเดี๋ยวนี้ปักหมุดเลยครับคุณลูกค้าปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาก็มาแวะเที่ยวชมได้เลยงานไม้เยอะคุณลูกค้าอยากให้มาเที่ยวมาชมกันหน้าร้านเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับลูกค้าท่านใดที่ชอบไม้สักก็ผมฝากกดติดตามไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆเนาะหรือว่าฝากประชาสัมพันธ์กันนิดนึงท่านใดที่มีเพื่อนบ้านพี่ป้าน้าอาชอบนะครับงานเกี่ยวกับไม้สักอยากจะได้คุณภาพดีๆแล้วก็ราคาต้องบอกว่าราคาก็เป็นกันเองนะคุณลูกค้านะก็มาได้เลยครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมฝากด้วยเลย ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะวันนี้ต้องขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมก่อนจากกันไปเช่นเคยนะครับขอให้ท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงที่สำคัญนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ